เราเห็นใจบรูโน่มาเลยตอนนี้ เพราะว่า
ทำไมฮะ
ไปจัดตรงกับคอนเสิร์ตบรูโน่มา
กลัวจะกระทบบัตรเขา
ครับ
บอกเลยว่าบรูโน่มาในคอนเสิร์ตจะหายประมาณ10กว่าคนน่ะเพราะมาดูผม
ครับ
บรูโน่มามองเห็นในใจแป้วแล้วนะ
อืม
ใต้โต๊ะทำงาน เทิร์นโปร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตามสบายครับพี่
เชิญเลยครับ
อืม
กล้อง
กล้องเบอร์4ครับ
ครับ
วันที่ 30 มีนาคมนี้นะครับ ผมจะจัดงาน Stand Up Comedy ครับ ชื่อว่า 5 จัดเลยครับ ผมจริงจังอยู่แล้ว
ชื่องานมันน่าสนใจครับ
ใช่
ใช่
5จัดเลยครับ
อืม
ครับ วันที่ 30 มีนาคมนี้ที่โรงละครอักษรา King Power ครับ
อืม
เข้าไปซื้อบัตรได้ที่ The Concert
ครับ
กี่รอบครับ
มี2รอบครับ มีรอบบ่าย 2แล้วก็1 ทุ่ม
แล้วถ้าไม่ว่างทั้งบ่ายสองทั้งทุ่มเราไปวันอื่นได้ไหม
อ๋อ มีบรูโน่มาไงวันนั้น
อ๋อ
ตรงกับบรูโน่มาพอดี ไปดูบรูโน่มาก็ได้ถ้าไม่ว่า
อ๋อโอเคโอเค
ซื้อบัตรได้ที่ไหนฮะ
The Concert ครับ
อ๋อ
โอเคมีโซนไหนยังไงบ้างครับ
อ๋อ มีโซน 500 ครับ 800 แล้วก็ 1,200 ครับ
โอ้
เลือกได้เลย
อืม
1,200นี่ขอ2คนได้ไหม
1,200 ขอสองอันนี้หมายถึงขอ
ใช่ ขอไปด้วย2คนนั่งที่เดียวกันอาจจะนั่งตักกันก็ได้
นั่งตักกันต้องมีทัพพีนะครับถ้างั้น
ใช่ อ๋อ
อืมเอาไป
ใช่ว่ามันต้องตักด้วยเนาะ
คนถามว่าคืนบัตรได้ทางไหนบ้าง
อ๋อมีคนเคยที่ขายบัตรไปแล้วเหรอฮะ
ครับ
อ๋อขายเปิดขายแล้วเพิ่งเปิดขาย
เหรอฮะ
มีคนแจ้งอยากคืน
อ๋อจะคืน
คืนนะ
ครับ อยากคืนครับ
ใช่ไหมครับ อ๋อเราไม่คืนนะครับ
ครับ
ถ้าไม่คืนเทิร์นเป็นบูโน่แทนได้ไหม
โอ้โห ราคาบัตรมันถูกกว่าเยอะเลย
ต่างกัน
ครับ อ๋อของเราถูกกว่า
ถูกกว่าเยอะใช่
ของเราถูกกว่า
เราเห็นใจบรูโน่มาเลยตอนนี้ เพราะว่า
ทำไมฮะ
ไปจัดตรงกับคอนเสิร์ตบรูโน่มา
กลัวจะกระทบบัตรเขา
ครับ
บอกเลยว่าบรูโน่มาในคอนเสิร์ตจะหายประมาณ10กว่าคนน่ะเพราะมาดูผม
ครับ
บรูโน่มามองเห็นในใจแป้วแล้วนะ
อืมถ้าอย่างนั้น
เราจะคุยกันปกติได้ไหม
ครับครับ เราต้อนรับพี่เบียร์ก่อนดีกว่านะฮะ
ดีกว่า ครับผมพี่เบียร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่เบียร์นะครับ พี่เบียร์ศรัณยู
เนี่ย
พี่เบียร์ Buff Talk ของเราพี่เบียร์มาโปรโมทกับทางใต้โต๊ะนะฮะ
แล้วพี่ ใช่
ก็มาโปรโมทงาน Stand Up Comedy ของตัวเองครั้งแรกเลยเป็นงานแรกแต่ต้องบอกก่อนว่าหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นในมุมนี้ของผมอะไรเงี้ย
อืม
น่ะ
แต่จะบอกว่าผมก็คือเล่นกับยืนเดี่ยวมาประมาณ3ปีกว่าแล้ว
อ่า
ครับ
ใช่
แต่แบบอันเนี้ยคืองานใหญ่ที่สุดแล้วก็
ที่เป็นเดี่ยวใหญ่สุดของพี่
เดี่ยวใหญ่แล้วก็คนเดียวด้วย
ของตัวเองด้วย คนเดียวด้วย
แบบ1ชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็งานนี้ก็ครั้งแรกของตัวเองแล้วก็ยืนเดี่ยวด้วย
ไม่แต่เมื่อกี้คุยพี่เบียร์พี่เบียร์บอกเคยจัดเดี่ยวมาแล้วแต่ว่าพื้นที่เล็กกว่านี้
ใช่ เป็นแบบปีที่แล้วจัดเป็น private ที่ร้านแห่งหนึ่ง
ครับ
มันจะจุคนได้ประมาณรอบละ40คนอะไรเงี้ย
อืมอืม
เล่นไปประมาณ5รอบ
กดไป5
ห้า
ก็
เพราะว่า
รอบก็ตก 200อ่ะ
200กันนะ
ประมาณนั้นก็คือพอเราจัดแล้วคนที่อยากดูเพราะไม่ได้ดูรอบนั้นอะไรเงี้ย
อืม
อืมอ๋อ
คือความตั้งใจพี่คืออยากเล่นที่มันเป็น theater จริงๆอ่ะที่มันเหมาะกับ
อืมอืมอืม
สำหรับการแสดง
ศิลปะหรือว่าศาสตร์ทางด้านนี้โดยเฉพาะเพราะต่างประเทศอ่ะทีนี้เขาเล่นกันประจำอยู่แล้วแล้ว
ครับ ที่ใหญ่
อืม
เขาก็จะ
อยู่แล้ว
จัดเป็น อยู่ในโรงละคร theater อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
เราก็อยากสักครั้งหนึ่ง
ฮะ
อืม
ซึ่งเราก็ไปดูสถานที่มาโอ้โหมันเหมาะมากๆอยู่ในโปสเตอร์น่ะที่เป็น
ครับ
อืมอืม
background ก็คือที่นั่นเลย
เนี่ย
ที่นี่เลย
ก็ลอง
ฮะ
ใหญ่ๆไปเลย
ยืนเดี่ยวก็เลยเอาเลยก็เป็นที่นี่
ห้ามขำแบบในรายการไหมฮะถ้าคนไปนี่เขาขำไหมอันนี้ขำได้
ไม่ อันนี้ไม่ใช่รายการ
อ๋อขำได้ขำได้
ขำ เลย
คือคนเห็นหน้าพี่เบียร์ก็จะนึกถึง Buff Talk ใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่
ใช่
ว่ามัน
น่าจะ
ใช่ใช่
จะต้องแบบ
นิ่ง
หน้านิ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆพี่เบียร์เขาก็
เออ
stand up บ่อย
วงลั่นอะไรอย่างเงี้ยเดี่ยว
ไปดูได้
อืม
ก็
วันเสาร์ที่30มีนา
ๆครับ
ใช่ครับ
สองรอบสองรอบ
อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เคยดู stand-up comedy แต่ในคลิปอะ
อ่า
อยากแนะนำให้ไปดูสด
อืม
คนละ feeling เลยแบบคูณ10ไปเลยเพราะว่ามันจะได้มวลของคน
สนุกกว่า
คนดูด้วย
ดูด้วยแล้วมัน
อืม
ถามว่ามันสนุกกว่า แน่นอนอะ
อืม
อืม
แล้วเวลาคนฮามันเหมือนมวลมันบิ้วขึ้นแล้วแบบฮาไปหมดเลย
อืม หาไปด้วยกัน
อืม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 
ใช่มันเอาง่ายๆฮาง่ายกว่าดูคลิปอะ
พี่เบียร์มีชื่อโซนของบัตรด้วย
ครับ
ผมชอบมากถ้าโซน1,200นี่คือไม่ขำขาดทุน
ใช่ครับ บังคับขำ
ใจขนาด
คือมาแล้วจ่าย1,200เนี่ย
ใจขนาดนี้
เยอะไงจ่ายเยอะด้วยไง
ขำไว้ก่อนเถอะ
อืม อืม
จะได้รู้สึกคุ้ม
เรา ก็ได้แบบเสียงขำจากเขาโดยอัตโนมัติด้วย
อ่า
อ่าได้ใกล้ชิดด้วย 1,200นี่ใกล้สุด
ใกล้ใกล้เลยใกล้เลยเ
ใกล้สุด
ใช่
ดี๋ยวมีของแจกด้วยถ้าแบบอยู่หน้าๆบางคนเดี๋ยวเอาของแจก
โอ้โห
ส่วน800 นี่ขำเสมอตัวก็คือถ้าขำนี่ก็ถือว่าเจ้า
เออ อืม อื
เจ้ากันเจ้า
เจ้า
ม
เจ้า
เจ้าส่วนถ้าใครจ่ายบัตร500ก็คือถึงไม่ขำก็คุ้มอยู่ดี 500
ใช่คือเข้ามาตากแอร์ก็คุ้มละ500เราก็ดู stand-up มา
ครับ
อืม
เรารู้สึกว่าเราก็ได้ไปเล่นหลายๆที่นะช่วงระหว่าง 3 ปีแต่เราไม่เคยเล่นที่เป็น
อืม
theater อย่างนี้เลย
โรงละครจริงจัง
อืม
ใช่แล้วเวลาเราไปดูต่างชาติอ่ะเฮ้ย มันมีพลังอ่ะมากเวลาเล่นเป็นสถาน
อืม
เขาเล่นแต่ที่ใหญ่ๆเนาะที่ดูแบบคริสร็อกอะไรอย่างเงี้ย
ที่แบบเนี้ย ใช่เพราะว่า stand-up comedy มันต้องเป็น โชว์ที่แบบคนที่มาดูมันต้องมีสมาธิใน
อืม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 
การดู
อืม
comedian เล่นจริงๆอ่ะแบบโฟกัส
ครับ
อืม
ไม่มีอะไรรบกวน
อืม
อืม
เราก็เลยต้องการแบบว่าที่เนี้ยมันควรจะเป็นโรงละครถึงจะเหมาะกับศาสตร์
อืม
stand-up comedy
ซึ่งมันจะท้าทายพี่เบียร์มากเลยเนาะเพราะว่าเวทีมันใหญ่ขึ้นโรงละครมันใหญ่ขึ้นด้วยมัน
ใช่ ใช่ คนก็เยอะขึ้น
อืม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 
ใช่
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 แต่ว่าเวลาฮากันทีเนี่ยหืม
ใช่
อืม
กระหึ่ม
คือ อันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าพอทำแล้วมันชอบตรงที่เวลาเราเล่นน่ะ
อืม
มันไม่เหมือนเราทำคลิป Buffalo Gag อะ Buff Talk อะ
อืม
โอเคเราทำคลิปตลกก็จริงแต่เวลา react กลับมามันเป็นคอมเมนต์
อืมอืมอืม
อืม
แต่อันเนี้ย react กลับมามันคือเสียง
นึกไม่ออก
เสียง
ขำแบบ
ทันทีเลย
real เลยอะ
อืมอืม
เราส่งไปแล้ว ไอเสียงขำนั้นอะมันย้อนกลับมาให้เราแล้วทำให้เราแบบมี
อืม
คือเราอยากขยี้ต่ออะ
มันต้องเหมือนเขาบอกว่ามันเหมือนการตีโต้กันใช่ไหมฮะส่งกันไปส่ง
ใช่ใช่เหมือนปิงปอง
อืม
กันมา
ส่งกันไปส่งกันมาแล้วอันเนี้ยแหละ
อืม
เป็นสิ่งหนึ่งที่พอเคยทำแล้วมัน รู้สึกแบบมันสนุกมากใช่ทั้งเรา
มันสนุก
อืม
แล้วก็คนดู เรื่องราวก็จะเป็นเรื่องราวส่วนตัวของ พี่ทั้งในด้าน
ครับ
สิ่งที่ทำอยู่
อืม
อืม
ทั้งหมดเลยแล้วก็ประสบการณ์ที่ไปเจอมาแล้วแบบอยากมาเล่าให้ฟังมันสนุกมากอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ อืมอืม
เราเล่าแบบที่ ไม่มีใครเคยเล่ามาก่อนอะไรเงี้ย
อืม
อืมอืมอืม
เราเล่าสไตล์ที่เป็นเราด้วยอะไรเงี้ย
แค่ประเด็นก็น่าสนใจแล้ว
คนที่คิดว่าชีวิตนี้จะขึ้น stand-up comedy อ่ะจะต้องกักเรื่องไว้กับตัวแค่ไหนพี่เบียร์มีกักไว้ไหมแบบเฮ้ยเรื่องนี้เก็บไว้ก่อนไว้
อืม เรื่องเด็ด
ไม่ค่อยกักนะ
เหรอ
โชว์เนี้ยคือประมาณ 80% น่ะเป็นเรื่องใหม่หมดเลยแต่ไอ้แบบไอ้ที่ติ่งๆเอามาเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสามารถมาเชื่อมโยงเรื่องราว
อืม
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 ใหม่ๆในนี้ได้อะไรเงี้ยมาต่อมาเติมได้
ขยี้ได้
ปกติแล้วอ่ะถามว่ามันต้องคิดเรื่องใหม่ตลอดไหมอะ ถ้าเป็นต่างประเทศเลยอ่ะ เขาจะทำโชว์ขึ้นมาโชว์หนึ่ง ทัวร์ทั้งปี
มุกเดิม
เหมือนเวลาเล่นคอนเสิร์ตใช่
อ๋อ เหรอ
ใช่เขาจะทำอย่างนี้
เก็บไปเรื่อยๆ
อ่
แล้วจ
เก็บไปเรื่อย
า
นแบบ อย่าง Netflix เขาก็จะอัดทีเดียวปุ๊บ
อืม
ค่อยมาอัดมาให้ดูตอนหลังหลังจาก
อืม
ๆอ๋อคือ
เขาทัวร์มา
ทัวร์สดไปก่อน
ใช่
เอาจนช้ำอ่ะนะ
ใช่คือปกติเขาจะประมาณนี้ถ้าแบบอาชีพจริงๆเลยครับ
อืม อืมอืม
มันก็เลย
อืม
เราอยากทำแบบนั้นมั่ง
อืม
โชว์เนี้ยอาจจะเกิดขึ้นในนี้ที่แรกและอาจจะไป ทัวร์ที่อื่นได้
ไปอีกอ่า
อืม
ยืนเดี่ยวเขามีโชว์กันแบบทุกวันอะไรยังไงบ้างฮะ
อ้าว ได้ ยืนเดี่ยวเบื้องต้นเลยก็เข้าไปดูใน YouTube กันเลยแบบ
ครับ
อืม
ในคลิป ของยืนเดี่ยวเขาลงตลอดอยู่แล้ว
อ่ามี Highlight มีอะไรเพียบ
ใช่ส่วนโชว์สดๆเนี่ย ตอนนี้ยืนเดี่ยวเขาจะจัดแบบนี้ละแบบโชว์ใหญ่เลย
อืม อ๋อจะไม่มีแบบว่าเล็กๆตามร้านแบบเดิม
ก็ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อืม
อันนี้จะเป็นโชว์แรกของปีนี้ก็คือของพี่
อืม อ๋อแสดงว่าในทีมก็เดี๋ยวอาจจะมีอีก
มีอีกเดี๋ยวมีอีกมีคนอื่นแน่
อ๋อ
มีอีกหลายคน
โอเคโอเค
ๆมีอีกหลายคนแน่ๆแล้วก็ ประมาณกลางปีนี้ก็จะมีอีเวนต์ของยืนเดี่ยวคือ1อาทิตย์อ่ะจะมี
อืม
stand-up comedy ทั้งอาทิตย์เลย
เวียนกันไปเรื่อย
ใช่เหมือนไปดูหนังอ่ะ
อืม
ๆฮะ
อืม
จะมี showtime ของแต่ละคนปุ๊บปุ๊บ
อ๋
อื
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ
ม
อันนี้ก็จะ
เหมือนเป็น festival ยืนเดี่ยว
เป็นโปรแกรม
ใช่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 
อะไรอย่างนั้น
เออ
ประมาณนั้นอันนั้นก็จะจัดที่ลีโดที่บอก
วงการนี้เริ่มกว้างนะ อืมอืมอืม
อ่า
ใช่
ครับ
สุดท้ายแล้วพี่เบียร์ฮะตอนนี้จะเกินเวลาแล้วพี่เบียร์ขายบัตรหน่อยตอนนี้
อืม
สองรอบเลยครับพี่เบียร์
ได้ครับ สั้นๆเลยครับผมจะจัดงาน Stand Up Comedy นะครับชื่อว่า5จัดเลยครับครับ
ครับ อืม
เดี๋ยวพูดกี่ทีก็ขำ
ครับ
<laughs> แล้วพูดไม่เหมือนเดิมด้วย
นั่นแหละครับก็เข้าไปซื้อบัตรได้นะครับที่ The Concert ครับบัตรมี500
ครับ
800 1,200มี2รอบครับบ่าย2แล้วครับ1ทุ่มตรงครับ
ครับ
ฝากด้วยครับ
ครับ
ครับ
ใต้โต๊ะทำงาน เทิร์นโปร